สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าวรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์กันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับได้มีการประกาศลดค่าโดยสารจากราคาปกติ 15-45 บาท เหลือ 15-25 บาท ให้แก่ผู้โดยสารเป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยจะเริ่มในวันที่ 30 มีนาคม 2563 หวังบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าครองชีพที่ใช้จ่ายประจำวันของผู้โดยสาร พร้อมยืนยันว่าได้วางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 อย่างเข้มข้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2563 นายสุเทพ พันเพ็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด เปิดเผยว่า เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง บรรเทาความเดือดร้อนของผู้โดยสาร ลดภาระค่าครองชีพที่ใช้จ่ายประจำวัน ตามที่ได้รับมอบหมายนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม บริษัทจึงมีมาตรการลดค่าโดยสารนอกช่วงเวลาเร่งด่วน ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใน 3 ช่วงเวลา ได้แก่เวลา 5:30 น.ถึง 7 น. 10 น. ถึง 17 น. และ 20 น. ถึง 24 น. ให้แก่ผู้โดยสารที่ถือบัตรสมาร์ทพาสประเภทบุคคลทั่วไป จากอัตราค่าโดยสารปกติ 15-45 บาท เหลือ 15-25 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน โดยจะคิดอัตราค่าโดยสาร สถานีแรก 15 บาท สถานีที่ 2 20 บาท และสถานีที่ 3 เป็นต้นไป คิดค่าโดยสาร 25 บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2563 เป็นต้นไป ส่วนมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดกล่าวว่า บริษัทได้วางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 อย่างเข้มข้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด สร้างความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการ โดยล่าสุดบริษัทได้เพิ่มความเข้มข้นบริเวณจุดคัดกรองผู้โดยสารก่อนเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้า ผู้รับจ้างและผู้มาติดต่องานจากภายนอกที่ควบคุมการเดินรถ และโรงซ่อมบำรุงบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด โดยกำหนดให้ทุกสถานีควบคุมการเดินรถมีทางเข้าเพียงทางเดียว ซึ่งผู้โดยสารผู้รับจ้างและผู้มาติดต่องานต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิแบบมือถือ ทุกคนจึงสามารถที่จะเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้าและศูนย์ควบคุมการเดินรถได้สำหรับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์เป็นอีกเส้นทางของรถไฟฟ้า ที่สถานการณ์ปกติมีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ดังนั้นการวางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการ และการลดค่าโดยสารเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพที่ใช้จ่ายประจำวันของผู้โดยสารจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ